โอเค สวัสดีค่ะ หลังจากเมื่อเช้านี้เอ่อเราไปซื้อเอ่อกับข้าวมาที่ station นะคะ ก็จะรีวิวให้ดู อัตราค่าอาหารค่าครองชีพของซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ เมื่อเช้าได้อันนี้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ออกเสียงไม่ชัดก็คือทาโกยากิเนาะ ทาโกยากิไม้ละสองบาทสองดอลห้าสิบนะคะ จัดมาสองไม้พอหอมปากหอมคอนะคะ แล้วก็เออเอ่อ chicken green curry สไตล์อ่าของอะไรนะ ของญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ อาหารญี่ปุ่น แต่คนทำเป็นเกาหลีเขาก็เลย mix mix รสชาตินิดหน่อย ก็ถือว่าชอบร้านนี้ที่สุดนะคะอ่าร้านก็ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อเช้า อันนี้สิบดอล อันนี้สองอันห้าดอลในหนึ่งมื้อ แต่อันนี้จะเก็บไว้กินตอนบ่ายๆสักหน่อยเผื่อหิว เขาว่ากันว่ากินแป้งก่อนเที่ยง เรายังย่อยได้อยู่นะคะ เคยอ่าฟังคลิปคุณหมอมานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังร้านนะคะ สีที่ทาอืมอยากบอกให้รู้ ทาเองทำเองนะคะ ขี้เกียจก่อนยังไงก็หลังร้านเก็บไว้แค่นี้แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศหลังร้านนะคะ เออ กินข้าวก็กินหลังร้านนะคะ กินหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวมันสิเหม็นไว้เอาอันนี้คือ อันนี้น่าจะสามดอลไหมสามดอลประมาณสามดอลหรือสามดอลสิบเซนต์ไม่รู้ค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆจากสองดอลห้าสิบเมื่อต้นต้นปียังสองดอลห้าสิบอยู่ค่ะ ตอนนี้มาเป็นอ่าสามดอลอ่าสามดอลสิบสิบเซนต์ค่ะสามดอลสิบเซนต์อาหารหนึ่งมื้อ เอาโดยคำนวณสามดอลสิบเซนต์ห้าดอลเป็นสิบห้าเป็นสิบแปดบาทห้าสิบเราพยายามจะให้รอดในทั้งวันนะคะ ในทั้งวันนี่คืออารมณ์ขี้เกียจแต่เราก็กินเอ่อเป็นสายชอบกินนะคะอืมกินกินไปเถอะกินแล้วไม่ต้องนับอันนี้บางทีก็ตะบะแตกกินมากกว่านั้น หรืออดเอาไม่กินโอ้ยเครียดอยากกินให้อิ่ม พลังงานเราจะได้พอเพียงและมีความสุขในการทำงาน คิดว่าโอ๊ยกินมันแพงไม่กินโน่นนี่นั่นอ่ะปล่อยผ่านมันเรื่องนั้นค่ะ อันนี้คือให้ดูอย่างข้าวคืออัตราค่าครองชีพอาหารหนึ่งมื้อ ประมาณสิบไม่ใช่หนึ่งมื้อทั้งวันเลยแล้วก็เอาเอาประมาณทั้งวันถ้าไม่ตะบะแตกกินตอนเย็นอีกนะคะ ถ้าไม่หิวมากก็จะกินแค่โปรตีนช่วงเย็นก็พออยู่ได้ค่ะอ่าตอนนี้ช่วงประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยเกือบเที่ยงแล้วค่ะ พอดีกินอาหารเที่ยง ลูกค้าอุ่นเครื่องไปแล้วหนึ่งคนเมื่อเช้านี้นะคะนะคะ ประมาณมื้อนี้ โดยรวมทั้งวันนะคะ จะพยายามให้รอด ตอนเย็นจะไม่หิว อดเอาจะได้สวยด้วย ไม่ต้องกินยาลดหุ่นนะคะ พอลดยังไงก็ตะบะแตกบ่อยอยู่ดีนะคะ เอ่อ ควบคุมตัวเองไม่ได้ในเรื่องความหิวและการกินนะคะ อ่ะ มื้อนี้ประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ อย่างคร่าวๆก็ประมาณนี้ชีวิตคนปกติที่นี่นะคะ กับข้าวหนึ่งมื้อหนึ่งวัน หนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันตีให้หนึ่งวัน บางทีก็หนึ่งมื้อเลย หนึ่ง หนึ่งคาบเลย แต่ดิฉันจะกินยัดทีเดียวเลย ตอนเช้าก็กินแค่กาแฟมานะคะ ยัดทีเดียวเลยให้อยู่ให้รอดนะคะ ประมาณ ประมาณสิบกว่ายี่สิบ <coughs> โอ้ย โทษทีค่ะ ประมาณนั้นค่ะ คอแห้ง อันนี้นะคะ มันอร่อยไหม กินให้ดูนิดนึงเลยแล้วกันเนาะ ว่าจะไม่เป็น YouTube สายกินสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่า เดี๋ยวมันจะอ้วนเนาะ กินอะไรเราก็กินไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอก ต้องเลือกกินอยู่ จะกินอะไรบ้าๆแปลกๆบ้างก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นโรคเกาต์แพ้อาหารทะเล กินมากไม่ได้ อาหารผักต่างๆ อุ้ยอ่านดูแล้ว เป็นเกาต์นี่กินอะไรไม่ได้เลย นี่กินไม่ได้ยังไม่ผอมเหรอนะ ก็ ก็ค่อนข้างจะเลือกกิน ถ้าจะเป็น YouTube สายกินคงไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สิ่งที่แพงที่สุดคือ ร่างกายเรานะคะ นะคะ อันนี้คือ รีวิวอาหารหนึ่งมื้อชิมก่อน อืม แซ่บอยู่นะ มีกลิ่นเครื่องเทศบวกอินเดียบวกญี่ปุ่นจัดเซตได้ หน้าตา หน้าตา หน้าตาดีอ่ะ เขาหน้าตาดีอะค่ะ อืม หน้าตาดี ส่วนผสมกับ อาหารญี่ปุ่นอะค่ะ คิคุอานาเนะนิดหน่อยอะฮะ แล้วก็แต่เหมือนจะไม่อิ่มนะคะ รู้สึกเหมือน เอ่อ ก่อนหน้านี้เคยดูถูกมันว่า ฉันจะอิ่มหรือเปล่าเนี่ย กล่องข้าวก็แค่นี้เอง อืม พอกินไปกินมา โอ้ พอดีนะเนี่ยเนาะ เพราะเราก็ปกติเท่าชาวบ้านเขานั่นแหละเนาะ กลัวคิดไปเองว่ามันจะไม่อิ่ม โดยนิสัยส่วนตัวนะคะ เป็นคน ค่อนข้างกินเยอะอยู่ จากลักษณะทางกายที่เห็นนะคะ อืม นี่ก็คือ ข้าวเที่ยงนะคะ โอเค ขออนุญาตกินก่อนละกัน พอจบคลิปไว้เท่านี้ เอ่อ อาหารหนึ่งมื้อ เออ หนึ่งมื้อ หนึ่งวัน ชีวิตรอดปกติธรรมดา เป็นคนบุคคลธรรมดาที่กินแบบทั่วๆไปนะคะ อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ดอล ต่อ เอาให้จริงๆ หนึ่งวัน นี้พยายามจะกินให้ไม่เกินนี้ในหนึ่งวันนะคะ โอเค ยี่สิบ ดอล หนึ่งวัน จะควบคุมตัวเองอยู่ไหม อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ คำนวณมากไปก็ไม่เป็นไร โอ้ ช่างมัน เรื่อง อ่ะ ราคาอะไรเท่าไหร่ กินแล้วก็แล้ว กินแล้วก็เสร็จ ก็คือเรากินอ่ะเนาะ คิดเยอะอยู่นั่นแหละว่ากินเท่าไหร่ โอ้ย ประสาทจะกินก่อน ยุคนี้ยิ่งแบบ สุดยอด อืม เอาค่ะ ใครกดไลค์ กด อ่า ใครชอบกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อจะมีคลิปเด็ดๆ จะสร้างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ โอเค วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ